สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณ หมอจะเปิดไพ่ให้10ใบนะคะ ดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ ใครจะเข้ามาหาคุณ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ เป็นการเช็คพลังงานล่วงหน้านะคะ ไม่ว่าคุณมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็แล้วแต่นะ พลังงานนี้ การแปลหน้าไพ่อาจจะนะเชื่อมโยงกับคนของคุณก็ได้นะ3เหรียญ2เหรียญ คนที่เคยร่วมงานกันนะคะ หรือคนที่คุณเคยรู้จักแล้วคนในอดีตนะคะ สถานการณ์ของเหมือนคุณรู้สึกเหมือนว่า เป็นคนที่คุณรู้จักแล้วในอดีตร่วมงานแล้วนะมีการติดต่อสื่อสารกันแล้ว แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เหมือนว่ารอที่จะ มาเจอกันนะรอคอยที่จะมาเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่เราเคยร่วมงานแล้วนะคะทีนี้จากพลังงานนะคะ ชาวธาตุน้ำจากคนที่เคยร่วมงานหรืออาจจะแชท นะคะเป็นเดทออนไลน์หรืออะไรแบบนี้นะคะก็เป็นไปได้แต่เป็นคนที่คุณคุยหรือดีลไว้แล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้มาเจอหน้ากันแต่ถ้าใครบางคนที่เราร่วมงานกันแล้วเป็นคนที่รู้จักแล้วคนคนนี้มีโอกาสที่จะวนหรือย้อนกลับมานะคะเพื่อมาพบเจอคุณหรือเจอหน้ากันนะคะทีนี้ในลักษณะของว่าถ้าเรารู้สึกเหมือนว่ามีคนคนหนึ่งเขาชอบเราไหมหรือเรารู้สึกดีกับเขานะคะ ความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ได้หายหรือได้ห่างกันไปไกลเนี่ยนะคะมันจะเป็นการที่กลับมาเจอหน้ากันนะคะ พอกลับมาเจอหน้ากันเนี่ยทีนี้มันเลยทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยนะนึกถึงการอยากเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองก็ได้หรืออาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่เข้ามาหาคุณก็ได้นะคะชาวธาตุน้ำวันนี้พลังงานของ มีนกรกฎพิจิกวันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวหรือรายละเอียดว่ามีนกรกฎพิจิกวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ให้ไปอ่านใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นะคะ หรือใต้ description กดคำว่าเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดออกมานะ อันนี้เป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมนะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้เมื่อการกลับมาเจอกันเนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่จะต้องจบไปในสถานการณ์นี้ก่อนเช่น เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆในการดำเนินชีวิตของคุณบางสิ่งบางอย่างจะต้องจบไปนะคะคุณต้องพิจารณาว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณต้องจบไปอาจจะเป็นเช่น ความคิดของตัวของคุณเองก็ได้นะว่าไม่ได้สนใจที่อยากจะมีแฟนใหม่ไม่ได้อยากมีความรักความสัมพันธ์ฉันอยากอยู่โสดตัวคนเดียว นะฉันอยากโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรแบบนี้มากกว่าแต่ทีนี้ความคิดนี้อาจจะจบไปนะคะอันนี้หมอแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ทีนี้เมื่อคนนั้นน่ะนะมาเจอคุณหรือเขายื่นไมตรีขอโอกาสพูดคุยหรือนะแสดงออกการสนใจการปฏิสัมพันธ์ว่ากลับมาเจอหน้ากันเนี่ยสนใจไม่ได้อยากเป็นเพื่อนไม่ได้อยากเป็นคนรู้จักในการที่ลักษณะแบบว่าการที่ห่างหายไปนานไม่ได้พบเจอหน้ากันทำให้เขาอะนะคะ รู้สึกเหมือนดีใจนะรู้สึกเหมือนว่าอยากได้คุณเป็นแฟนไม่ได้อยากให้เราสองคนเนี่ยต้องห่างหรือต้องไกลกันไปมันเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะสำหรับใครที่จะเข้ามาหาคุณนะชาวธาตุน้ำสโคปช่วงนี้นะคะเป็นการอัปเดตพลังงานนะ เขาบอกว่านะตรงนี้สิ่งที่เขาอะมองและรู้สึกนะคะมองว่าคุณอะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นใจดีดูแล take care นะคะเอาใจใส่อะนะคะ มีความเป็นพลังงานของความอบอุ่นนะการดูแลเอาใจใส่ทำให้คนนี้รู้สึกถึงพลังงานการดูแลเอาใจใส่เหมือนแม่ดูแลลูกอะไรแบบนี้นะคะ หมอจะอ่านจากพลังงานผู้หญิงไปหาผู้ชายนะคะเขาอาจจะรู้สึกสิ่งนั้นกับชาวธาตุน้ำว่า คุณเนี่ยนะมี คุณวุฒิหรือคุณสมบัติในด้านพลังงานของตัวคุณเองนะคะหมอจะอ่านทางด้านพลังงานนะคะเพื่อนๆว่าถ้าเขาได้ความรักแบบนี้ถ้าเขาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะเช่นเขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจหรือเจ็บปวดเสียใจพลังงานเมื่อกี้ที่หมออ่านไปอาจจะเป็นพลังงานของเขาก็ได้เช่นเขาต้อง เลิกคิดบางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยคิดต้องมีการจบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถึงจะนะคะมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์คือแบบว่าเคลียร์สิ่งเก่าสิ่งเดิมความเชื่อเก่าความเชื่อเดิมหรืออาจจะไม่อยากมีแฟนไม่อยากมีความรัก พอมาเจอคุณเนี่ยมันเป็นแรงดึงดูดนะคะที่ทำให้เขาอะ ต้องเข้าไปแก้ไขในความรู้สึกของเขาว่าสิ่งที่เขาเจ็บปวดเสียใจในอดีตนั้นน่ะเขาอะได้จบมันจริงๆแล้วหรือยังและเขาอะพร้อมที่จะมีความรักความสัมพันธ์หรือยัง เหมือนเป็นการต้องจบสิ้นสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เขาเคยรู้สึกเหมือนว่าเพิกเฉยอะ เพิกเฉยหรือเมินเฉยในอดีตสิ่งที่เขาเคยเจ็บปวดเสียใจเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีแฟนครั้งใหม่หรือความรักครั้งใหม่ ในชีวิตของเขานะคะแต่เมื่อเขามาเจอคุณเนี่ยทำให้สิ่งเนี้ยสิ่งเก่าอ่ะมันดึงย้อนกลับมานะคะ ทีนี้คนนี้เมื่อห่างคุณไปนะไม่ได้เจอกันไม่ได้ร่วมงานกันไม่ได้เจอหน้ากัน เขาก็ต้องไปทำงานนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดหรือ mindset ของเขาด้านความรักความสัมพันธ์มันต้องจบสิ่งเก่าไปก่อนในชีวิตของเขา มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นทีนี้พอเมื่อกลับมาเจอหน้ากันนะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะเหมือนเรากลับมาเจอหน้ากันปุ๊บ มันรู้สึกเป็นมิตรภาพที่แน่นแฟ้นขึ้น นะหมอกำลังเห็นสิ่งนั้นนะคะในช่วงนี้นะทีนี้มาดูต่อสิ Knight of Swords นะ เขาบอกว่าการพูดคุยหรือการเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ ให้เราพิจารณาจาก สมมติว่าคนนี้นะสนใจที่อยากจะพูดคุยหรืออยากจะโทรหาคุณเรื่อยๆบ่อยๆโทรหานะคะ หมายถึงว่าคนคนนี้จะต้อง action ในความสัมพันธ์นะอยากจะเรียนรู้นะชีวิตของคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณให้มากยิ่งขึ้นไปนะคะ ไพ่มันเป็นบอกในลักษณะว่า ถ้าสมมุติว่า เราอะนะยังไม่ใจร้อนนะเราพิจารณาตัวเราเองก่อนว่า คนคนนี้นะไพ่พระเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการเรียนรู้ศึกษาดูใจก่อนว่า คนคนนี้เนี่ยเป็นคนดีพอเพียงพอไหมนะคะและที่สำคัญเขามีคนของเขาอยู่ไหมคำพูดการกระทำของเขาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะทำให้เราพึงพอใจไหมที่จะรับคนคนนี้เป็นแฟน เพราะ energy พลังงานนะคะสมมุติว่าเราไม่ได้เจอกับเขานานเขาอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่เขาเหงาหรือเปล่าและเขาดีใจที่เจอเรามันเป็นความรู้สึกแค่ คนที่เหงาแล้วออกมาเจอใครบางคนแล้วเจอปุ๊บแล้วก็ตัดสินใจเหมือนจะชอบเหมือนจะรักเลย แต่ในความเป็นจริงอ่ะเขารักเราหรือเพราะเขาเหงา ให้เราพิจารณาตรงนี้นะคะสิ่งที่ไพ่บอก พลังงานนี้อาจจะเป็นตัวคุณได้นะชาวธาตุน้ำนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ บางครั้งถ้าเราโสดนะโสดมานานหรือเป็นม่ายอะไรแบบนี้มานานมากใช่ไหมคะเราก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองแต่ทีนี้เวลาที่เราอ่ะจะเปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเราเองอ่ะเอาความเจ็บปวดเสียใจหรือเวลาที่เราจะคอมมิตเมนต์หรือเราเป็นผู้หญิงที่เราเคยโดนกระทำที่ผู้ชายนะคะหรือคนที่เป็นแฟนหรือเป็นสามีเราเนี่ยใช้คำพูดในทางที่เขาเรียกว่าให้เราอ่ะไม่พึงพอใจให้เราโกรธอารมณ์โมโหหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นการดูถูกเหยียดหยามเราอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราไม่พอใจนะคะในความสัมพันธ์เนี้ยนะ ในอดีตถ้าเราเคยมีนะมันต้องจบสิ่งนี้ไปก่อน นะคะให้เราพิจารณาเรียนรู้อ่ะหมายถึงว่าเราเรียนรู้ว่าคำพูดและการกระทำของคนนี้คล้ายๆกับคนเก่าในอดีตเราไหมให้เราค่อยๆศึกษาดูใจแล้วเรียนรู้นะคะ ไม่ใช่ว่าพอเราออกมาเจอเขาเราเหงามากเราก็เลยไม่ได้ทันดูอะไรพอเราออกมาเจอใครบางคนที่เหมือนสนใจเรานะเราก็สนใจเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์คุยกันถูกคอดีมากเลยโทรหากันตลอดทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยให้เราค่อยๆเรียนรู้หรือศึกษาไปก่อนเขาเรียกว่าสมดุลพลังงานหรือประคับประคองอารมณ์ความรู้สึกของเราก่อนค่อยๆดูไปก่อนว่าตัวเราเนี่ยหรือตัวคนคนนี้เนี่ย นะคะเวลาที่ห่างไปเนี่ยเขากลับไปอยู่ในถ้ำของเขาเรากลับไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเราเนี่ยนะทั้งคู่อ่ะยังสนใจที่จะรักกันหรือดูแล take care หรือโทรหากันสม่ำเสมอไหมวัดจากความห่างไกล แสดงว่าคนนี้ไม่ได้อยู่ในบริษัทเดียวกันคุณนะคะไม่ได้อยู่พื้นที่เดียวกันนะถ้าอยู่จังหวัดเดียวกันคุณไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้เห็นหน้ากันทุกวัน ถ้าได้ร่วมงานก็เป็นลูกค้าคู่ค้า หรืออยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศได้ด้วย ให้เราพิจารณาสิ่งนี้นะคะว่า เอ๊ะ คนนี้เขาพร้อมมีความรักมีแฟนจริงไหม และถามตัวของเราเองด้วย เพราะพลังงาน The Lover คู่กับ The Hermit นะคะ ถ้าต่างคนทำไมคะ เวลาที่ห่างไปแล้ว เขาอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา เรากำลังรู้สึกลังเลใจไหมว่าเขามีตัวเลือกหรือทางเลือกหรือเปล่า หรือตัวเลือกทางเลือกนั้นหมายถึงว่า คุณนะเลือกจะคบกับเขา และคุณก็ยังจะเลือกโสดอยู่ หรือเขาเลือกจะคบจะคุยกับคุณ แต่ก็ยังเลือกโสดอยู่ ใช่หรือเปล่านะแต่ถ้าคนนั้นมุ่งประเด็นมาที่คุณเลย เช่นเขาห่างคุณไป เขาแน่ชัดในการที่เขากลับไปอยู่ด้วยตัวของเขาเองคนเดียว เขาโทรหาคุณตลอดเลยนะคะโทรหาคุณโทรหาเขาบ้างเขาโทรหาคุณบ้าง มันจะเป็นพลังงานสิ่งนี้นะคะ และความสัมพันธ์นี้เราจะเชื่อมั่นได้ว่าเขานะไม่ได้อยากจะกลับไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาคนเดียว เขาอยากจะให้เรากลับไปอยู่ในโหมดโลกส่วนตัวของเราของเขาด้วย ตัวเราก็เช่นกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาต้องการให้เราไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา แต่เราอยากอยู่โสดคนเดียว เวลาที่เราห่างเขามา เราอยากอยู่คนเดียว เราอยากอยู่ในถ้ำของเราปิดประตูถ้ำเรา และเวลาที่นั่นเราเหงาเราอยากไปเจอเขา มันเป็นสิ่งนี้ได้ที่ยังเป็นวงโคจรอยู่ในลักษณะของร่วมงานหรือคุยหรือกลับมาเจอกันนะคะ ยังเป็นในวงสังคมหรือคนที่ยังมาต้องมาข้องเกี่ยวกันนะในลักษณะในอนาคตนะคะ ให้เราพิจารณาตรงนี้นะว่าถึงเวลาหรือยัง เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าความต้องการไม่ตรงกันปุ๊บ สมมติเรายังไม่ต้องการความสัมพันธ์ แต่คนนี้ต้องการความสัมพันธ์ commitment เลย เราก็จะดีดตัวเราเองออกมา ถอยหลังออกมา ถอยหลังออกไกลเลย เขาก็จะงงและลังเลสงสัย มันทำให้เหมือนสวิตช์ on off อ่ะไม่เป็นไปในทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์คือความต้องการของเขากับของเราอ่ะมันจะต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกัน ให้เราดูตรงนี้ เพราะมันมีไพ่ของในลักษณะของว่าเราเบื่อ เราเซ็ง เราหงุดหงิดนะคะไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ หรือตัวเขาเองพึงพอใจนะเดี๋ยวนะ พึงพอใจสิ่งที่เราดูแล take care หรือเราพูดคุยเนี่ยความพึงพอใจเขาต่ำนึกออกไหมคะ เหมือนว่าเรา take care ดูแลหรือเอาใจใส่เนี่ย มันยังดีไม่มากพออะไรแบบนี้ หรือเขาเรียกร้องเกินโควต้าการที่เรารู้จักหรือทำความรู้จักกำลังเรียนรู้กันอยู่เนี่ย มากเกินไปให้เราพิจารณานะคะของตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย สมมุติว่าคิดว่าเรายังไม่ทันได้คบ เราเป็นแค่คนที่ดูๆกันอยู่เป็นเพื่อนมีมิตรภาพ แต่ถ้าเขาเรียกร้องกับเราอยู่ฝ่ายเดียว เราต้องคอยทำตามอารมณ์ความต้องการของเขา สู้เราอยู่คนเดียวดีกว่าปะเนี่ยไพ่มันตอบสิ่งนี้นะคะ ให้คุณพิจารณาตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเขากับเราโอเค เราต่างคนต่างเหงาเราอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว safe zone มานานมากและเรากลับมาเจอกันเรามั่นใจแล้วเราคุยเราพูดเราบอกเลยว่า เนี่ยกลับมาเจอคราวนี้เราอยากเป็นแฟนกันเถอะเราขอศึกษาดูใจหรือเรียนรู้นะการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็จะเกิดขึ้นเราก็จะไม่เหงาเหมือนเราจะมีคนนี้คุยโทรหากันตลอดนะคุณโทรหาเขาโทรหาคุณอะไรเงี้ยมันจะเป็นสิ่งนี้ ราศีที่คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องนะคะชาวธาตุน้ำพฤษภ มิถุนแล้วก็ราศีกันนะคะประมาณนี้นะ การอ่านพลังงานนะเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะเพื่อนๆมีระยะทางมีระยะห่างนะคะให้พิจารณาจากสิ่งตรงนั้นไม่จำเป็นว่าใครจะเข้ามาหาเรานะคะแต่ให้เราดูซิว่าตัวเราเนี่ยโอเคไหมกับพลังงานของเขาแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการและก็สิ่งที่เราอะได้รับจากเขานะคะ ว่าเท่าเทียมไหมนะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะพัฒนาไปได้หรือเป็นแบบมิตรภาพไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆดูใจและเรียนรู้สมดุลพลังงานและประคับประคองค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะเป็นประมาณนี้นะชาวธาตุน้ำ เอาละค่ะนะอย่าลืมนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็อ่านรายละเอียดแล้วก็ขอบคุณที่พร้อมโอนนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนใครนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ